ให้มาช่วยครับ
ให้มาทำอะไรนะ
ช่วยยกหัว
ช่วยยกหัว <laughs> โอ้โห ม้าขาวหนักเครื่องเสียงครับ หนักหัว นึกว่าพระเอกเมืองช้างของเราตามทีมงานมาทำอะไรครับที่ไหนได้มาช่วยยกหัว จะถอดกองครับ
ไหวไหมนี่พี่ หนึ่งสอง
โอ้โห สามแรงด้วยกันครับ วนๆ เอาสติ๊กเกอร์ให้พี่เขาหน่อย แปลเลยแปลเลยครับ
ตาเจมวยเด้อ จะได้รถไม่เปิด
ท่อน้ำตันอีกแล้ว
ฮะ
ท่อน้ำตันอีกแล้ว
ถอดบังฝุ่นออกอ่ะ <laughs> หม้อน้ำตันเนี่ยง่ายนิดเดียวถอดไอ้นี่ออก
โอ้ แจ๋ว
ไหนตันขนาดไหน
ตันจนสุดเลยล่ะ
โอ้โหครับ
มันเต็มหมดแล้ว
โอ้
ไม่ได้เป่าเป็นสัปดาห์แล้วหรอ
จริงนะ
ไม่มีปั๊มลมสักทีอ่ะ
ความร้อน ความร้อนเป็นไง
ปกติ
ความร้อนปกติ
ครึ่งหนึ่ง
ไม่เกิน
ครึ่งหนึ่ง
เหยียบยังไงก็ไม่เกินครึ่ง
ของผมก็ถ้าเราจะจัดก็ ไปถึงฮีโน่มันจะมีขีดเล็กๆอยู่
แต่ปกติอ่ะพี่มันจะอยู่แค่ไอ้ขีดเล็กๆ2 ขีดนะ ของผมอ่ะรถผมอ่ะรถพี่อยู่เท่าไหร่
ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งปกติ ถ้ามันต่ำกว่าครึ่งมันแสดงว่ามันผิดปกติสูงกว่าครึ่งก็ผิดปกติ
ของผมอ่ะ รถผมอ่ะ มันจะเป็นขีดเล็กๆใช่ไหมมันอยู่แค่ไอ้ขีดเล็กๆนะไม่เกินนั่นแหละถ้าปกติอันนี้คือ ร้อนสุดตั้งแต่ขับมา
FC ครับ FC ครับเย้
ของพี่ถอดวาล์วน้ำตรงนี้ออก ไม่รู้ว่าตัวนี้เขาถอดหรือยังนะ
ตัวไหน
นี่
ถอดทำไมอ่ะพี่
ถอดออกมาปั๊บ แล้วมันก็จะมีวาล์วน้ำเหมือนฝาหม้อน้ำนี่แหละแล้วก็ดึงออก แล้วก็โยนทิ้งเข้าป่า
เอามันเป็นตัวกรองไม่ใช่หรอ
โอ้ 995 นันทวันบ่
ไม่แล้วมันก็เป็นรู มันจะเป็นรู
ฮะ นัมเบอร์ 995นันทวัน
ก็ตัดเอาไม้
มันไม่ได้ออกแบบมาให้เป็นรถดำเนาะ
บ่ เต้เต้
ใช่ไหม
นัมเบอร์เขาเลย995เหมือนนันทวันเลยเนี่ย
ถอดออกแล้วดีขึ้นไหมพี่
ก็ดีถอดออกปุ๊บ
แล้วมันเป็นไรไหมจ๊อ
ทุกสูบจะเสมอกันเราจะรู้ว่าเวลา
มันจะเป็นไรไหม
ตอนมันเสียนะเราจะรู้ว่าทุกสูบมันจะเสมอกันแต่ถ้าไม่ถอด เวลาเราทำเครื่อง เวลาเปิดออกมาเนี่ยมันจะมีอยู่สองสูบไม่หน้าก็หลังไม่กลางก็นี่ มันจะไม่มีน้ำหล่อเลี้ยง มันจะ
ถ้ามีสูถอดได้
มีรอยไหม้ที่เยอะที่สุดสองสูบ
แต่ถ้าถอดวาล์วแล้วมันจะไม่ขึ้นนะความร้อน มันจะขึ้นแค่ ไอ้จุดขีดเล็กๆแค่นั้นแหละ
ผมขึ้นแค่นั้นเลย
แสดงว่าเขาถอดแล้วมั้งอ่ะ
ถอดแล้วไฟนนท์อ่ะ
แต่ถ้าหม้อน้ำแบบนี้เนี่ย
ถอดแล้วใช่ไหม
ถ้าไม่ถอดมันจะอยู่ครึ่ง
ขึ้นไม่ถึงครึ่งนะ
ถ้าไม่ถอดจะอยู่ครึ่ง
เอาตัดไม้เท่านี้มันจะมีรูอยู่อุดไว้ตรงกลางปุ๊บมันจะหมุนทั่วเลยทีนี้
แสดงว่าไม่
ตอกลงนะ
อันนี้มันขึ้นครึ่งหนึ่งแล้ว
ฮะ
อันนี้มันขึ้นครึ่งหนึ่งแต่ถ้าปกติอยู่แค่นั้นแหละ
แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะถอดออกเฉยๆ แต่ของพี่ถอดแล้วเอาอันนี้อุดไว้ด้วย
อีไปถึงวันยังไงเนาะ ของผมเยอะกว่านี้อีก
ที่มันฝุ่นเยอะก็เพราะว่า เรารักสวยรักงามไงใช่ไหมล่ะ นี่ เรารักสวยรักงามครับ นี่ครับ ที่ฝุ่นมันเยอะ
พี่บอยพี่อย่ายกน้ำเด้อ พี่อย่ายก
จะยกน้ำยังไงสมบัติอยู่เต็มน้ำหนู สมบัติอยู่เต็มน้ำจะยกน้ำได้ไง
ก็วิ่งวิ่งไปสับเกียร์หกปุ๊บยกเลยกลางถนนเลย
เปล่าเลยบอก
<laughs>
ไปต่อ
ไปวะเดี๋ยวมันค่ำ
ก็จะไปเป่ากองกันครับที่กระสังครับ พระเอกเมืองช้างจะไปกับเรา เพราะว่าทางกลับบ้านเราก็ กระสังเหมือนกันครับ
พี่ตีผมจะกลับบ้านถนนชัยเนาะ
นนท์บอกว่าจะ
ฮะ
นนท์หลวงจะไปถนนชัย
ใช่ ไปบ่
จ้างคนขับแล้ว
โอ้โห
นี่ผม
เด็กเลี้ยงแกะ
นั่งไปกับเสียบอยเอากรงไปเป่า
เป่าไหน
กระสัง บอยบอกจะไปเบิ้ลน้ำภูทร
เอาจัดไป
ไปแล้วครับ
ไปอยู่เป็นเพื่อนกันก็ได้
<laughs> แต่คันนี้น่าจะอยู่ไม่นานหรอก
ไปอะไรนะเบิ้ลหน้าภูทร
ใช่
จะไปอยู่เป็นเพื่อน ยอดอัศวิน เขานอนนี่บ่นอน
นอนนี่เลยครับ
เดี๋ยวก็จะพาพระเอกเมืองช้างนะครับไปที่กระสังก่อนเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นครับผมเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ถูกหวยไหม